คดีนี้ก็เช่นเดียวกันมีอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมเข้ามาแทรกแซง มีการสั่งให้มีการย้ายโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมก็คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตไปที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็โมเมชั่นเลยว่าทุกอย่างคือไม่มีความผิดตามกฎหมายเพราะอำนาจรัฐเป็นของผมการแถลงข่าวอันเป็นเท็จโดยใช้ข้อมูลเท็จจากต่างประเทศเป็น fake news ก็ไม่มีความผิดตามกฎหมายขอโทษครับจบผมไม่เข้าใจว่าระบบกระบวนการยุติธรรมของตำรวจเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดคดีนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับมีอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมเข้ามาแทรกแซงมีอำนาจรัฐที่มีการสั่งให้มีการย้ายโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมก็คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตไปที่โรงพยาบาลตำรวจ นะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามีการออกผลออกมาอย่างไรพี่น้องประชาชนก็เห็นกับตาแล้วว่าคลิปวิดีโอต่างๆแล้วก็โมเมชั่นเลยว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่มีความผิดตามกฎหมาย ทุกอย่างคือไม่มีความผิดตามกฎหมายเพราะอำนาจรัฐเป็นของผมอำนาจรัฐเป็นของตำรวจจึงไม่มีความผิดตามกฎหมายการแถลงข่าวอันเป็นเท็จโดยใช้ข้อมูลเท็จจากต่างประเทศเป็น fake news นะครับก็ไม่มีความผิดตามกฎหมายขอโทษครับจบนะครับผมไม่เข้าใจว่าระบบกระบวนการยุติธรรมของตำรวจเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดทำอะไรก็ไม่ผิด นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า คุณออกมาเผยแพร่ทั่วโลกไม่ใช่ทั่วประเทศไทย นะครับการไลฟ์สดของคุณในการแถลงข่าวคุณเมื่อวันที่ 26 เมษายนเป็นการแถลงข่าวนะครับโดยใช้ fake news นะแล้วคุณบอกขอโทษว่าขออภัยครับผมขอโทษผมว่ามันใช่เลยครับมันต้องมีการตั้งกรรมการสอบสิครับว่ามันผิดหรือไม่ผิดใครเป็นผู้เอาภาพของชาวต่างประเทศนะครับมาลงใน fake news และบอกว่าโดนใบพัดเรือบาดแผลโดนใบพัดเรือ อันเนี้ย ปรากฏว่าก็ไม่มีการตั้งกรรมการสอบก็ไม่มีการที่จะ บอกเลยว่า สิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยจะมีใครโดนลงโทษบ้าง ก็เฉย นะครับทุกอย่างคือเฉยหมด ตกลงท่านเป็นจ่าเฉยนะครับท่านไม่มีอะไรที่มันจะมา ตัดสินหรือพิจารณา อะไรให้ประชาชนทั้งประเทศเห็นนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมให้กับประชาชนท่านลืมไปหมดแล้วครับว่าหน้าที่ของตำรวจมีหน้าที่อะไร นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับยังเป็นผู้นำองค์กรที่ปกครองคนอีก 200,000 กว่านาย แล้ววันนี้ท่านจะมองหน้าตำรวจอีก 200,000 กว่านายได้ไงที่คดีต่างๆเนี่ยนะครับท่านลงโทษ โดยไม่เสมอภาค โดยไม่เสมอภาคนะครับ สิ่งที่ท่านออกมาวันนี้ออกมาโต้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศไม่ใช่พวกมากลากไปแต่พวกเราเนี่ยทำเพื่อความถูกต้อง ทำเพื่อความยุติธรรม นะครับไม่มีการใช้พวกมากลากไปไม่มีการใช้โซเชียลมีเดียในการออกมานะครับโจมตีการทำงานของตำรวจ